สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้ SATEL Channel เป็น อี พี สามร้อยห้าสิบเก้า ครับ ช่องของเราก็จะ on air ทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ คลิปวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของกล้อง Robot ห้า ของยี่ห้อ PSI ครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องฟีเจอร์ต่างๆของกล้อง Robot ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Robot รุ่นที่ห้าแล้วนะครับ ของยี่ห้อ PSI ครับ ฟีเจอร์ต่างๆก็จะมีความคมชัด สอง เมกะพิกเซลนะครับ ตัวนี้นะครับ สื่อสารได้ สอง ทิศทางเลย แล้วก็ตรวจจับตำแหน่งพื้นที่สำคัญครับ ตัวนี้ก็สามารถบีบอัดไฟล์ได้เป็น เอช สองหกห้า ครับ หมุนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศาครับ ก้มเงย แปดสิบ องศา มีระบบตรวจจับเฉพาะมนุษย์ครับ แล้วก็ระบบตรวจจับและติดตามวัตถุที่เคลื่อนไหวครับ มีระบบไซเรนในตัวนะครับ รองรับ memory สูงสุดได้ สองร้อยห้าสิบหก จิกครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ Robot ห้า นะครับ ต่อไปมาแกะดูข้างในกันเลยนะครับว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ มาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับตัวนี้ เป็นคู่มือเล็กๆนะครับ ก่อนการใช้งานก็ควรที่จะศึกษาคู่มือให้เข้าใจก่อนนะครับ การติดตั้งแอปพลิเคชัน การใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ อุปกรณ์ข้างล่างนะครับ จะมีตัวจับยึดกับผนังหรือว่าเพดานครับ นี่ครับ มี mark มาให้ด้วยนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยครับ นี่ครับ อะแดปเตอร์ หนึ่ง ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี อีกด้านนึงก็จะเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ มีน็อตกับพุกยึดด้วยครับผม มาดูที่ตัวกล้องเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับผม เวลาจะใส่ เอส ดี card ก็หมุนขึ้นนะครับ ก็เสียบ เอส ดี card ตรงช่องนี้ครับ ช่องนี้จะเป็นปุ่มสำหรับรีเซ็ตนะครับ กดค้างไว้นะครับ ตรงนี้ ก็สามารถใส่ เอส ดี card ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นลำโพงครับ ด้านหลังจะมีช่องเสียบ ไมโคร ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ ข้างล่างจะเป็นตัว คิว อาร์ Code นะครับ เวลาจะเชื่อมต่อ เวลาจะเพิ่มกล้องก็มาสแกนที่ตรงนี้ครับ สายที่ให้มาก็ยาวพอสมควรนะครับ ก็ต่อเข้าไปที่กล้องได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ได้ใส่ เอส ดี card นะครับ จะทดสอบระบบให้ดูก่อนครับ ก็เสียบเข้าไปครับ ไฟจะติดตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวรอให้กล้องรีเซ็ตก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการนะครับ ไปโหลดแอปพลิเคชันมานะครับ เป็น Imou Life นะครับ ก็สามารถสแกนได้ที่ข้างกล่องนี่นะครับ นี่นะครับ สแกนตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแอปตัวนี้มานะครับ Imou Life นะครับ กล้องจะเตรียมตัว Connect กับ Wi-Fi นะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาไฟแดงขึ้นก็ให้กดปุ่ม Reset ใต้นี้นะครับ การเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ มาที่แอปพลิเคชันได้เลยครับ ก็ Imou Life ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ จะขึ้นหน้าแรกนะครับ อันนี้ต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โหลดแอปมาแล้วก็ ทำการเพิ่มอุปกรณ์ก็กดปุ่มบวกด้านขวาบนครับ กดเข้าไปเลยนี่ แล้วก็ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็อนุญาตนะครับตรงนี้ กดอนุญาตไปครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาตัวนี่นะครับ กล้อง มาสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ถูกต้องครับ แล้วก็กดถัดไป อันนี้จะมาเข้าหน้านี้นะครับ เราก็ใส่รหัส Wi-Fi ของเรานะครับ ให้ใช้คลื่น สองจุดสี่ จิกนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของเรานะครับ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถตั้งชื่อกล้องตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมจะ ยังไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ก็กดถัดไปเลยครับ อันนี้กดถัดไปได้เลยนะครับ ภูมิภาค อันนี้เลือกภูมิภาคเป็นกรุงเทพนะครับ แล้วก็ รูปแบบวันที่ ก็เป็น วันเดือนปีนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยปุ๊บกดไป เสร็จสิ้นนะครับ จะได้ หน้าตาตัวนี้มานะครับ หน้าต่างนี้มา เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูกล้องได้เลยตอนนี้เลยนะครับ ก็กด play ตรงนี้เลยนะครับ กล้องปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็คือ connect ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะรีเลย์นิดนึงครับ สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะครับ หน้าจอนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับตั้งค่าต่างๆ ตรงมุมขวาบนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีการให้เซตค่าต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีพูดโต้ตอบนะครับ ตรงกลาง อันนี้บันทึกเป็นวิดีโอครับ อันนี้ บันทึกภาพนิ่งครับ สามารถทำได้ อันนี้ปรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับละเอียดนะครับ ปรับความละเอียดของภาพ ก็จะมีสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี อันนี้เราก็ใช้ หนึ่งพัน แปดสิบ พี นะครับ ปิดเปิด เสียงตรงนี้นะครับ ส่วนการดูย้อนหลังนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่เราไม่ได้ใส่ เอส ดี card ไว้นะครับ ก็จะไม่มีข้อมูลอยู่นะครับ การรับชมย้อนหลังครับ คลิปการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของกล้อง Robot ห้า ก็ได้จบแล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะไปหาข้อมูลมาตอบให้ครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างนะครับ กดติดตามช่องแล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ